ยินดีต้อนรับกลับสู่ Apex Motion วันนี้ เราจะพาคุณดำดิ่งไปกับหนึ่งในยนตรกรรมสุดล้ำที่สวมตราม้าลำพองได้อย่างภาคภูมิใจ Ferrari F80 รุ่นปี 2026 รถคันนี้ไม่ใช่แค่ซูเปอร์คาร์ธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์แห่งความแม่นยำพลัง และความหลงใหลที่ผลักดันขีดจำกัดของการออกแบบ และวิศวกรรมตั้งแต่เส้นสายอากาศพลศาสตร์ไปจนถึงเสียงคำรามของเครื่องยนต์ไฮบริด V8 ทุกตารางนิ้วของ F80 ถ่ายทอดนวัตกรรม และความหรูหราอย่างแท้จริง เริ่มกันที่การออกแบบ Ferrari F80 ถ่ายทอด DNA ของสนามแข่งในรูปแบบที่ล้ำอนาคต ด้านหน้าดุดัน ด้วยไฟหน้าเลดทรงเฉียบช่องดักอากาศขนาดใหญ่ และฝากระโปรงที่ออกแบบให้ลมไหลผ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพสีเขียวด้าน Matte Army Green ให้ความรู้สึกหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกันเป็นเฉดสีที่ไม่ค่อยเห็นใน Ferrari แต่กลับดูลงตัวอย่างเหลือเชื่อสัดส่วนตัวถังที่ต่ำและกว้างให้ท่วงท่าที่พร้อมจะพุ่งทะยานตลอด เวลาด้านหลังสะกดสายตาด้วยเส้นไฟท้ายเลดที่พาดยาวเต็มคันพร้อมท่อไอเสียสี่ท่อ และดิฟฟิวเซอร์ทรงสปอร์ต ทุกเส้นสายไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่ยังช่วยเสริมแรงกด และการระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในคอกพิทรถแข่งฟอร์มูล่าหนึ่งที่ถูกยกระดับด้วยความหรูหราอย่างลงตัว Ferrari ออกแบบภายในให้เรียบหรูแต่เปี่ยมด้วยเทคโนโลยีการจัดวางทุกอย่างเน้นไปที่ผู้ขับตกแต่งด้วยหนังแท้ และคาร์บอนไฟเบอร์ พร้อมหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับได้ตามโหมดการขับขี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ รวมถึงปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ทำให้ผู้ขับไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัย ระบบอินโฟเทนเมนต์ต่อกลางความละเอียดสูง ควบคุมฟังก์ชันนำทางการเชื่อมต่อ และข้อมูลสมรรถนะรถได้อย่างครบถ้วนรวมถึงมี Head Up Display และโหมดขับขี่ที่ปรับได้หลายระดับ ตั้งแต่ขับแบบสบายๆ ไปจนถึงโหมดสนามแข่งสุดเร้าใจ ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจหลักของสุดยอดเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง 1,030 แรงม้าผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ตอบสนองทันทีส่งผลให้เร่งจาก 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมง ได้ภายในเพียง 2.1 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 380 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์คลัตช์คู่ 8 สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็วมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ทั้งทรงพลัง และควบคุมได้อย่างมั่นใจ ในด้านวิศวกรรม Ferrari จัดเต็มด้วยช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติ ระบบแอโรไดนามิกแบบ Active และโครงสร้างตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทั้งเบา และแข็งแรงทำให้การเข้าโค้งเฉียบคมและมั่นคงในทุกความเร็วระบบเบรกคาร์บอนเซรามิก ให้พลังหยุดที่แม่นยำแม้ในสภาวะสุดขีด แน่นอนว่าความแรงและความหรูระดับนี้มาพร้อมกับราคาที่สูงลิ่ว Ferrari F80 รุ่นปี 2026 มีราคาคาดการณ์เริ่มต้นราว 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการตกแต่งและออปชั่นเฉพาะ แต่สิ่งที่คุณได้รับไม่ใช่แค่รถยนต์คันหนึ่ง มันคือผลงานศิลปะที่รวมความเชี่ยวชาญเทคโนโลยี และความเร้าใจไว้ในหนึ่งเดียว Ferrari F80 คือภาพสะท้อนของอนาคตแห่งซูเปอร์คาร์ที่ผสานพลังไฮบริดเข้ากับดีไซน์อากาศพลศาสตร์ และความงามอันเหนือระดับมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่คืออารมณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเครื่อง และความเป็นศิลป์ที่ Ferrari ถ่ายทอดได้อย่างไม่มีใครเทียบได้ ขอบคุณที่รับชมครับ